บ่มีแต่
ฮะ บ่มี
<laughs> กินบักเหลี่ยมจ้ะ <laughs> ชุดอีหยังเจ้านี่
พากันเปลี่ยน นั่น
เอ้ย
ส่งเขากับว่าเปียกเป็นตัว
เออ
คือน้ำมันให้เรียกเรียกกับว่าโฮมให้อันนี้ไว้
เอออุปกรณ์
มันบ่โฮมไว้จังที่คุ้ยก็สิ มาหา
อืม
นั่น บวชปลาไปเลยตัว
เรียบร้อยตัวเออ แสดงว่า มี มีแต่บักเหลี่ยมที่ได้กินพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เงียบเลย
นี่มองไว้
เออ
ดีนี่
เอออุปกรณ์พ่อวัด
มันเป็นเก้าอี้ผม
เด้อ
นี่ผมก็สิมานั่งนี่แล้วผมก็สิแง้งอันนั้นอันนี้นี่
อืม
พิงพร้อมเด้
เนี่ย
มันเป็นเก้าอี้
หลับได้พร้อม
ต้นไม้ที่หน้าวัดมาบวชป้าเห็นบ่ อยู่ไสล่ะนั่นผ้าเหลืองอยู่ต้นทมยังยังอยู่เลยตะกี้เห็นเป็นต้นทมน้อยดิ
ผ่านมาจากปีแล้ววะเนี่ย
โอ้ยหลายปีแล้ว
อืม
เตรียมดีตัวบักเหลี่ยมต้นเนี่ย
เบิ่งด้วย ให้พี่น้องเบิ่งพร้อม <laughs> เออ
พาเดี๋ยวค่อยกิน
เออ พี่น้องเคยกินบ่ บักเหลี่ยม ผู้ใดอายุ สามสิบสี่สิบบวกประมาณเกือบสี่สิบบวกพี่น้องขึ้นไป
<laughs> เอาซีซะตำผมเนี่ย
เออ เออเคยกินแน่นอน พี่น้อง
คันอยู่บ้านตำบลน้ำแสงหรือว่าแถวบ้านนอกขอกตื้อ
อืม
คัน คันอยู่บ้านไกลก็ก็คือบ่ได้กิน
อืม
คันอยู่กรุงเทพบ่ว่าบ่มีต้นเลี่ยม กรุงเทพเขาก็ พวกนั้นมีเขาอหย่างเขาก็ผัดน้ำลีกะเพราลำเลียบอหย่างนั้นไอ้เสียงวัดเราทำงานนั่น
เดี๋ยว
อันนั้นตัวผัวไอ้อุ้ยเขาทำงานโรงแรมแล้วจักเนาะ
แต่ก่อนน่ะ
อืม แล้วว่ากินเป็นนี่น่ะแล้วว่า
สมมันในเมืองน่ะ
อืม ดอง
อืม
ดองแล้วก็ไปผัด ว่าสัน เพิ่นว่าน่ะ จากที่ผัดสูตรใดของเขาเลยผู้ขาละบ่ว่ามันแซ่บจักเที่ย คือผู้คนว่าผู้ขาบ่เคยกินเทื่อ
เห็นเพิ่นดองไปให้วัด ให้พระเพิ่นสันเนาะ
ได้คือกัน
โอ้เขาท่า
ผมก็เคยไปกินอยู่พุ่นละไปสอบนักธรรม
เด้
สอบนักธรรมเพิ่นเอาใส่แพ็คใส่ถุงมัน อุบาสิกาผู้เพิ่นใจบุญ
อืม
พุ่นอยู่วัดอาคณีพุ่น สมัยนั้น ก็สมัยซะเก็บพอยี่สิบปีแล้วเว้ย
เอาโทรศัพท์ผู้ใด
โทรศัพท์ผมนี่แหละ
เด้
ผมเพชรขอความออกว่าเป็นในห้องดู
เสียงแบบนั้นเด้
ครับ
<laughs> อืม กินดูมันเนี่ย
กิน พุ่นหมักบกบ่ได้ไปเก็บ
<laughs> สมัยก่อนเพราะว่าใส่อันนั้นใส่น้ำ
น้ำแทง
ใส่ใส่น้ำแทง
นั่นต้นมันน้ำแทงบ่ได้เอา
มันไว้ดี
เสียงนกประหลอดหัวจุก
อืม บ่แม่นอยู่ข้างหลังเด้อเสียง นกธรรมชาติก็หลายเด้ อยู่หน้าปลาสอนโอ้พี่น้องเอ้ยนกหลายหลายจากมันจะใส่
ยามนี่มันยามนก มันหัวจักที่ตายที่เดี๋ยวนี้มันบัดติทินอยู่ไสหมู่เจ้าเงืดบ่
ถึง
หมู่เจ้าเงืดบ่นกเจ้านี่ตะกี้บ่มี
อืม
คันยามเดือน กันยาปลายเดือนกันยาต้นเดือนตุลามันมาแล้วจากมันมาจากประเทศใดของมัน มันมาเอง
มันมาเองโดยสัญชาตญาณมาทุกปี
มาเอง บ่มีมันบ่มีบัตรทินที่ล่ะ
มันมันมีนกอันนั้นมาอยู่นกสีน้ำตาล ตัวใหญ่ๆคือกัน นกหยังบ่
นกของงูครับ
เด้อ
มัน เนี่ยบ่งกินบ่หลายดอก
อืม
แต่ก็ก็ใครก็นั่งอยู่ซื่อๆ
<laughs> เออ
มีค่าสำคัญกับเม็ดทานตะวัน
มันมันเต็มดีจ้ะ เต็มดีอยู่
มีค่าสำคัญกับเม็ดทานตะวัน มีค่าสำคัญกับ บักแตงโมน้อย
อืม
อืม อืมนะอืม เขาก็กิน เข้าปากเนี่ยบ่เข้าปากเนี่ยออกแก้วว่องเนี่ยไปเนี่ย
อืม เออ มันดีตัว เออเบ้ย <laughs>
เนาะกินหมกเหลี่ยมแล้วจะไปกินหมกบกต้นนั่นบัน
เออ
หมกบกต้นนั่นแซ่บ มันจะย่างไปของคุณไปยังอยู่ใบน้ำ
อืมอืม
เนี่ยคือคนเลี้ยงควายมีเท่านี้แหละ ตลาดก็ได้ไปห้างเกียบ่ได้ไปห้างเกีย
อืม
ไปตามภาษา
พี่น้องมาเบิ่ง เคยกินบ่ท่านผู้ชม นี่
เบี้ยวก็นั่น เตรียมต้นหน่อยนั่นเตรียมต้น
เตรียมอยู่เตรียมอยู่
อืม
พี่น้อง ก็ใส่น้ำ ใส่น้ำหรือไม่น้อยๆพี่น้องจิ้มเข้าปากปั๊บรด
โอ้เขี่ยเข้ากันเล่นเขี่ยเข้ากันตัว
อืมบ่ได้พิธีติดตีตอง
บ่กันเล่นบักเหลี่ยมเล่นเขี่ยเข้ากันน่ะ
เด้อ
พี่น้องเคยเล่นบ่ ผู้คนอีบ่เคยเล่นเนี่ย
เอากติกายังไงมัน
กติกากับพาเบิ่งล่ะ
อืม
<coughs> มึงว่ามีก็เต็มบ่เต็ม หนึ่งสองสามก็ยังเล่นโบกที่คูณ
เด้
เท่าใดหนังกูว่าสอง
เออเออ ทายกันมาดิ
ท้ายกัน
อืม
คันท้ายถือก็ คันท้ายถือก็ได้ โดยมากบ่ถือจะเทียดอก ท้ายบกเหลี่ยม ขันดองแล้วเจ้าความฝาดมันละมีบทมันจะเหลือแต่ความสมของเปียกมัน
ความฝาดมันมันต้องต้องเป็นหมากสด หมากสดค่อยฝาดดี ถ้าเริ่มเหี่ยวแล้วมันก็ ออกส้มๆแล้วมัน
แม่น พระเพิ่นกินเป็นยาของพระกรรมฐาน
แม่น ฉันเป็นโอสถตัวพาเพิ่น
กินตามเขาก็ได้ดอกเพราะว่ามันบ่มีส่วนประกอบของมันบ่มีแป้ง
พี่น้อง
บ่มีแป้งบ่มีน้ำตาล
จังบุ จังบุญเขาสากเมื่อกี้เนี่ยก็เพิ่นก็เอาไปใส่นั่นพร้อมนี้เนี่ย
อืม
ใส่ข้าวสาก
อืม
สมัยโบราณเพิ่นก็จะมีแนวกินแบบเฮ็ดมาทุกปีเนาะ
ครับ
ก็จะมีปอกอยเด้
ก้อย
เออ
มัน
เออ
เผือก
แกงไก่ใส่ตอ
แกงไก่แกงตอใส่หน่อไม้ส้ม
เออ เออแม่น
แกงไก่
<laughs> เออ
ลาบปลาปิ้งปลา
ตัว
หมากไม้ก็มีหลายอย่างกล้วยสุก หมากนัด บักเขียบ งามเนี่ย หมูข้าวฝาก เขาบ่ได้กินกินบ่เบิด
แซ่บบ่เลยเนี่ย
ใครก็กินในหมกหมออยู่
เออ
หลักควายเจ้าของผูกละมันก็ได้ ควายไป
ยายอุ้ยก็บ่เห็นหน้าจ้าเทื่อยายอุ้ย
บ่หล่อนบ่มีบ่เลี้ยงควายหล่อนหาแต่หญ้าที่ตายเป็น
เด้อ แม่นอยู่ดอก
ควาย
ยามนี่ เดือนนี้แหละเดือนลำบากหายาก
มันหล่อนเจียวมาไว้น้ำพี่หล่อนก็สิมาเลี้ยงบ่ทั่วถึงเจ้มันบ่เป็นแก้ว
แม่นอยู่
มันมันแก้ว
ถึงไปมาก็บ่สะดวกบ้านอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
พี่น้อง เดี๋ยววันค่อยดอนจัดการหมดเลย แซ่บหลายวะ
มันบ่มีบ่อนกิน
<laughs> เพราะวัดจงใบสองอัน เอาไว้กิน
<laughs> ก็สิพายไปวัดกินก่อนบัดนี้
อืมพอละ โอเค เอาใส่อันนั่นตัวมันเนี่ย ใส่ถุงส่งพี่น้อง
เละ
<laughs> ไปกินบ้าน
ให้เอางามเนี่ยเด้อ
ไปใส่มันเนี่ย
ไปก้นบกบก
มันกินได้อยู่เตี๋ยย้ำเนี่ย
เอาบกบกตัวนี้เป็นบกบกลงนะ
เตี๋ย ไปพี่น้องตามไป
บกบกลงเนี่ยเขาก็กิน ถุงรถไปไว้หันซะก่อน
อืม
สถานที่พากินของผมมันดี ผมนี่โอ้ดีสุด
<laughs>
เพราะว่าพากินประจำ
แต่
แมน
โอ้รถก็ได้ ยานพาหนะ
ก็คันนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผมซื้อไหม
ซื้อมือสองมาหรือว่าซื้อออกไหม
โอ้ยเดี๋ยวจะไปซื้อมือสอง
บื้อ
สองหมื่นเก้าพัน ซึ่งอันนั้นอันนี้มันสามหมื่นพอดี
ฮอนด้าเวฟ เวฟร้อยเตะเลย
เรียบร้อย
โอ้โห รุ่น
นี่เขาเจ้ามาปลูกป่าไว้
เดี๋ยวพี่น้องต้น มะบก บักบกต้นนี้ตั้งแต่พ่อวัดเป็นเด็กน้อย
โอ้ย
บักบกโบราณ
สองร้อยปี
<laughs> คน มีบ่ล่ะ
โอ้ย
น้ำคือไรเถอะ
มันก็จะไปน้ำไหมเนาะ
อ๋อ
ตัว
คน เออ
มันมีโอกาส บทมันมีเวลาเก็บมัน กระแตก็กินเพราะกระแต
เออ แบ่งกันกินทั้งคนทั้งสัตว์ พี่น้อง ไม่นี่ก็อบตมาปลูกไว้ ประวัติก็มาปลูกไว้ให้กัน เอ้ยสถานที่ โอ้โถงแท้วะ <laughs> ธรรมชาติแท้วะ อืมพี่น้อง มาเด้อมากินบักบกเนี้ยมื้อเช้า
บกต้นนี้มัน พูดอ่ะ
เตี๋ย เต็มบ่
โอ้ยมันลงดีขึ้นตายนี่
โอ้
พูดอ่ะ
มีนวลตัวนี้
โอ้ยมันก็ได้กินไหลก็บักเหลี่ยมเนาะฮะ บักเหลี่ยมมันบ่ได้กินไหลก็บักบกดิ
เอามันก็ใหญ่เนาะมันก็หลายเนาะ
พูดอ่ะ ยังอีกบักนึงบักแดง
เออ
จักอยู่ใส่วัวใส่เป็นน้อยวัว
อืม
ผู้ขาก็มาเก็บต้นนี้แหละไปใส่ข้าวสาก อันนี้เพิ่นเอิ้นบกบกห้อยควาย
อืม มัน
โบราณป้าเอิ้น มันเป็นห้อยควายหมกบกแฝดนั่นน่ะ
มัน มัน คล้ายๆเล็บอันของควายเนาะ
บกห้อยควาย ขั้นต้นใดมัน มันเป็นต้นที่บ่ลง มันถือ ผ้าบ่ออก
โอ้ส่วนมากก็มีนวลพี่น้อง
บ่เน่าดอก
บ่เน่า ขอทาอยู่ เอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อกินบักบกยามมื้อเช้า สิกินข้าวแซ่บบ่เนาะมัน
บ่ได้เลือกยามกินได้บ่ทุกยามบ่อยากยามได้กินยามนั้น
อืม
บ่เฮ็ดให้เจ็บท้องเจ็บไส้ผลไม้ป่า
เพราะวันมากมากเด้ กินแทนข้าวได้บ่แล้วเวลาหิวข้าวหลายๆ
มีความมัน
อืม
มีความ เบิ่งเอารถไหนมากัน หมูในหมักพันตะวันนั่นน่ะ
อืม
กินไปแบบนี้นะ
ซุมแม่ค้ามันก็เอาไปขั่วเนาะให้มันหอมๆเนาะ
ไปขัวขัวเนี่ยขันขัวไว้โดนมันบ่แซ่บตัวนะบัด
เว เวลาแกะมันก็สิแกะง่าย
ไว้ขัวแล้วกินรส
แม่นอยู่ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยบ่จำเป็นพี่น้อง <laughs> ผ่าแล้วเรียบร้อยเลย กินคาต้นเลยสมัยก่อนไปเลี้ยงควาย
นี่ เป็นห้อยคุ้ยต้น
อืม
เปียกมันขันพาได้หลายๆเป็นถุงปุ๋ยอย่างที่เพิ่นเก่า เฮ็ดทาน
แต่
เปียกมันนะ เปียกบุกเปียกแดง เป็นท่านเบิดนะ ได้กินหลายก็บักเหลี่ยม
อ๋อ
พุ่น
มันก็หลายไอ้นั่นมันหลายเนาะ นวลมันหลายเนาะ
เตรียมคาราเบลก็บักเหลี่ยม
อืม
มันก็บักเหลี่ยม หวานก็บักเหลี่ยม สรุปแล้วแซ่บก็บักเหลี่ยม
เออ แต่ว่า ถ้ามันมีแนวกินเนาะก็กินบักบก
กินบักบก
ถ้าบ่มีอีหลีก็กินบักเหลี่ยม
กินบักเหลี่ยม กินไปพ่อต้นมันก็กินไป
<laughs> เออ ท่ามกลางธรรมชาติ
ปลากัน ชีวิตของคนเลี้ยงควาย เลี้ยงไป
เป็นไงพี่น้องธรรมชาติเป็นตาอยู่บ่นี่ธรรมชาติของป่าหนองทม ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนควายดอนพามาเที่ยวป่าเด้คลิปเนี่ย คลิปนี้ไอ้อ้วนควายดอนพาเที่ยวป่า
เนี่ยก็ว่า โอเมื่อโชเปอร์
อะไร
วะ รายการนี้นั่นนะ โอโอเมื่อโชเปอร์หรืออย่างก็ว่าอยู่ว่าบ่ถือ ผมมักเบิ้งเขาดีนะ
มันเป็นรายการแบบใด
มันเป็นอันทริปนี่ละ
แต่
เด็กน้อย กะเลียง
แต่
อืมเนี่ย นี่ เด็กน้อยกะเลียง
อืม
เอากล้วยไปปล่อยไว้ในป่า
เออ
วัวป่าเขาว่าเป็นอย่างนี้ดงดิบเนาะ
อืม
ต้นไม้ต้นบักไก่ป่า
ปลากะปลาปลาแท้เหรอวะเต้
ป่าแท้ สามมือค่อยไปเบิ้งเท่านึง
อืม
ผู้เป็นลูกอะ ก่อนมันจะออกไปมันก็ต้องเอาอย่างท่าหนามกันผู้เบารูปรอเด้
แต่
ท่าหนา อืมก็จะ
เขาท้ายอย่างกันแมงแต่
บำรุงผิว
โอ้โห
ถ้าเจ้าหนาที่เป็นเกาหลีเขาว่า
โอ้โห <laughs> เงินอะไร
จะเป็นเกาไทยนี่กูก็อยู่ยากแม่งเลยแต่เนาะ
เออ
จะเป็นเกาหลีนี่ก็ดียากก็นี่อีกแต่เนาะ มานี่ เขาก็เลย มันเอากล้วยไปปล่อยในป่า ระยะทางที่มันย่างไปหากล้วยมันหลายกิโลอันตะไปผืนมือพุ่น
อืม
สองกิโลสามกิโลมันก็จะย่างไปหากล้วยมันคือเถียงน้ำมันกลางให้พุ่น จากว่าโคกใดผู้ใด ข้างทางก็ที่มีเห็ดที่กินได้มีหมากไม้ที่กินได้โอ้ผมมักหลายผมบังอยู่ปะเท่า บังทุกวัน ไปเก็บเห็ดเก็บหานั่นเนี่ยคนมักแนวนี้เนาะ มันลงตัวหมกบกต้นนี้มันเป็นหมกบกที่ลง แกเอาแล้วก็ขาวๆมันเขาก็กิน
<laughs> เสียบเถียว
ผมใจฟันปลอมมันกินบ่ได้ มันไปติดเพดานฟันปลอมเพิ่นว่า หมกบก น้ำไม่ป้าเนาะ
ถ้าพ่อว่าจะเอาไปกินบ้านพร้อม
<laughs>
<laughs>
โอ๊ย ไหนเอาคือ
เอาไปให้ยายสำ
อืม
กินลองเบิง
อืมก็ไปกินเป็นรุ่นนะ
กินได้บ่บุผู้ป่วย เดี๋ยวพี่น้องเบิงชัดๆดูอย่างชัดเจนพี่น้อง
พาเราก็กินตะบกบก เลี้ยงควายไปพ่อต้นไหนพา ต้นไหนบ่ลงก็บ่เอา
อืม
ต้นไหนพายากก็บ่เอาเลยเอาทิม อืมต้นไหนพาง่ายๆก็ค่อยกิน
เป็นน้ำต้นตัวบางต้นก็บ่แซ่บบางต้นก็
เป็นน้ำต้น ต้นก็บ่แซ่บ
ผ่ายากแกะยากบางต้น
ผมปรารถนาให้มันอายุยืนยืนไม่บกต้นนะ เมื่อผู้ใดมาตัดดอก
ต้นเดียวของมัน สมัยโบราณที่เหลืออยู่
แม่น หาจะกี้มันกีบหายกันเผาถ่านตัว
แม่นอยู่
ไม่บกเว้ยไปสั่งยังไม่ได้ดอกเผาถ่านอย่างเดียว เป็นถ่านดีสุดยอด
เฮ็ด เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนก็บ่ได้ว่าติ
เขาบ่เอา
อืม
ซื้อมันบ่เป็นมงคล
เออ
มันบก
<laughs>
คันว่าไม่ยุงที่ก็คมเหงมู
อืม
เพราะว่าเขาใส่ไม้เต็งไม้ลัง ทั้งเสียงทั้งลังเนาะ ไม่เฮ็ดเฮียน คำว่าลังก็หมายถึงหูถึงหัง
อืม
กินแล้วบ่เป็นดอกเนี้ย เป็นขี้เรา
มันสิกินข้าวบ่ได้ <laughs> ว่า สิไปกินข้าวเช้าอยู่ <laughs>
ได้อยู่
กินได้เสมอติ
ได้เสมอ
เออ เออ
ก็ใบเลี้ยงมันเนาะ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะบ่เป็นใบเลี้ยงเดียวดิ
แม่น
ที่เขากินนี่ก็อย่างใบเลี้ยงมันนะ อืม เมื่อจะซื้อแม่บ้านดันกินอยู่นี่มันบนตะกไป
เอาไปให้ลูกกินนะ
ลูกกินบ่เป็น
เอา
โม่จัก
โอ้ยเนาะ ของดี
ลูกป้าลูกดงบ่จักบักบกบ่จักบักเหลี่ยม
อืม มันจากไปเซเว่น
จักแต่เซเว่น มันตั้งบ่มาตั้งอยู่หัวกันใดเดี๋ยวบูเซเว่น
เงือดไหล แต่ภูเวียงเขาก็เปิดสาขามาอีกแล้ว <laughs> อยู่ทางมาบ้านเฮาแล้ว
โอ้มันเปิดใจสมเกิดไม่ไงรุ่นนี้ดีห้ากินมันน่ะ
เออ ใหญ่กว่าเก่าอีกเนาะสาขานี้เนาะ <laughs>
เว้ย บอนจอดรถจอดเรือก็หลาย
เออ เพราะว่ากับพี่เลี้ยงมันไปจอดหันประจำเนาะมันมันสะดวกเนาะ
แน่ ผู้ข่าไปกินโอวัลตินหันแล้ว โอวัลตินเขาขายเป็นโจก
พระ อืม
มันเย็นอยู่แล้วเนาะบ่เอาน้ำแข็งใส่เราไปเปิดเอาเลยบ่ต้องใส่น้ำแข็ง
เออ เออ
โอ้ยกินจนท้องไข่อ่องร่องพุ่นเนาะ
พาเด็กน้อยไปเฮ็ดกิจกรรมก็พาเด็กน้อย แวะลงหันน่ะเว้ย
เซเว่น
หุ่มไปตรงมันจนว่าพนักงานเขาตื่นเนาะ
มันก็ไม่หลายมันก็ไม่หลายหม่อนเซเว่นผู้ใดเป็นเจ้าของเซเว่นปะ
อืมมันเป็นแฟรนไชส์ของฝรั่งตัว
ที่
แม่น
อืม
แต่ว่าอันสมเอาแฟรนไชส์เข้ามากับคนไทยนี่ล่ะ ก็เขาสิสร้างเซเว่นได้เขา ศึกษาพฤติกรรมคนจนว่าอันนั้นตัว มันเลยได้ผล
หน้าวัดเทียวว่าสองพันห้าร้อยสี่สิบหกบ่ภูยังบ่มีเซเว่นหน้าวัดเทียบ่
เสียอยู่ มากับบ่โดนนี่ล่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อืม
ภูเวียงไม่มีเซเว่น
เออ
มีแต่ร้าน ต่อเจริญพันธุ์ วันนี้อย่างขายหนังสือหนังหานั่น อย่าหาซื้อมาอ่านต้องผมติดนิตยสารนั่น โลกดาราอย่างนิตยสารที่มีนิยายให้อ่านอยู่ในหันน่ะ
อืม ก่อนก่อนที่เซเว่นจะมาจะมีห้างสรรพสินค้าขึ้นมาก่อน ห้างสรรพสินค้ามาแล้วก็จะมีพวก พวกร้านขายปลีกขนาดใหญ่อย่างเช่นพวกแมคโครโลตัสมาก่อนเด้
อืมแม่นอยู่
อ่า หลังจากนั้นก็เป็นร้านสะดวกซื้อครับเซเว่นเข้ามาทั่วมัน
เซเว่นนี่สะดวกอีหลี
อืม ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
อืม
สินค้าก็แพงกว่าไทยบ้านเด้ แต่ว่าขายได้ <laughs> เพราะว่ามันสะดวก
แพงกว่า
อ่าเพียงกว่า เขาสึก
นี่นะ เดินทางนี้มันขึ้นมันก็กินข้าวเซเว่น
อืม
ไข่ดาวไข่ดินเขามีอยากหยังกิน
มีหมดทุกอย่าง
เจ้าที่ถือไปกินหอเหินเดินอากาศก็ได้
เออ
กินเร็วๆก็ ดึกเข้าป่าก็ได้
เออ เน็ตไหล
นะ มันก็เป็นนั่นเซเว่นใช่ไหม ผู้ขามักอยู่ที่เซเว่นบนว่าบ่มักร้านสะดวกดี
มันสะดวกเยอะ
แต่ว่าของโบราณเขาบ่มีดอกเดียวนะเครื่องดื่มชูกำลังเยอะแยะ
อืม
อืม
อยากได้หยังก็ได้เหมือนเนาะ
อืม
ยายาพื้นฐานก็มีบางเทื่อนพวกร้านขายยาเออ
ถ้าน้ำขาว แค่ขี้แตกเงี้ยวเฮี้ยนนี่นะ
อืม
คนรถน้องเนี้ยไปเนี้ยร่องใต้นี่นะ
บางเทื่อร้านค้าเขาปิดเนาะยามคืนเนาะ
แม่น
ก็เซเว่นแล้วที่พึ่งสุดท้าย
อืมก็ได้กิน
มันก็ดีอยู่
อืม มันเป็นตะเช้าที่บกบก
อืม
มันเช้าว่าได้
<laughs> มาเด้อพี่น้องมากินซอยไอ้วันค่อยดอนนะ
ว่าจะหยุกเลยอ้วหยุกไม่ไล่นึง
นี่ บรรยากาศฟินๆยามมื้อเช้าจ้ะ
ไม่ได้ที่เหลือจะไปการบ้านการเมืองที่เป็นแต่กระทั่ง
เออสร้างหัวมันเถอะ
ไม่เกี่ยวเขาอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารข่อยรักในหลวงข่อยคนเดียวข่อยพอ
อืม อิ่มไป
มอแล้ว
<laughs> เลือดไหล เอาบักบกมาตั้งหลายพี่น้อง <laughs> กินหมดต่อ
กินนะ
ประวัติเอาอันเข้ากระเป๋าเสือได้สามหน่วยพี่น้อง
เพิ่นนั่น
ทันพอดี
ซุ้มบ่าวนั่นบ่าวนี่เด้เขาเฮ็ดบ่าวกินเขาเฮ็ดยังกินยังเป็นตะแทบตัว
โอ้ก็กินโพดกินโพคน
โว้ยจะได้เอาท้องไว้ใส่ใส่
เออ
อาหารค่อยว่าเป็นพิษ
อืม กินว่าซั่น
กินก็กินเส้นดิบเนาะ
เอ้ย
แม่นบ่
แม่น
ว้า
ตอนเฮาบ้าน
ผู้ขาย่านมันบ่ย่อย
เออ
ก็ว่าว่าบุขับย่อยมันดีก็บ่ว่ากัน ก็ของกินมันจะพอใจแม่ดอกหว่า
แต่ก็ตอนใหญ่พอทุก <laughs> เออ
บ่ว่า บ่ว่ากันดอก อืม
เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์บ่ว่ากันดอกอันเนี้ย
อืม
อืม
คอนเทนต์กับทั่วที่แล้วคอนเทนต์มันก็ ถูกไปหมดแล้ว
เออให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วมันแล้วมันเป็นตาแซ่บตอนใหญ่น่ะ
อืม
มมเกือบปาดเดียวก็อิ่มรส
ท่านผู้ชมก็มักอยู่ดิ
อืม
กินให้คนป่วยเบิ่ง
คนป่วยก็อยากเข้าเตะ
ทีนี้แรงบันดาลใจ
เออ
แม่นบ่
แม่นอยู่
ข้าวนี่ก็สิเช้าดอก
อืมเสาซะมันสิอิ่มก่อน
นี่เน่าจ่อยว่าสิเช้า
อืม อืม
ก่อนที่พาบอกบกเป็นนี่ มีดต้องฟันมือก่อนที่
แต่
เป็นเด็กน้อย <laughs> อีหลี
มือบาดเบิดแล้วสมัยนั้น
ว้าย
ตอนเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายมันเด็กน้อยเนาะมันจับมีดมันก็จับซ้ำนั่นแหละเนาะ ถึงแน่บ่ถึงแน่ก็บาดแม่นอยู่ดอกบาดแท้ บาดเลือดออก ใบมันห้างปัว
เบียยุบเบียหญ้าพุ่นแล้วแม่ก็เนียดมือขึ้นพุ่นแล้ว
อืม อืม
เสาเบียบัด
เออ
เด็กน้อยคู่มือนี่บ่แม่นแนวตีบ่ได้เลยนะ สมัยลูกพ่อแม่ญาติลูกญาติเต้า ตะกี้เนี่ยเผลอบ่แล้วค้อนไล่ถุมกันอยู่ย่ำมือ
อืม แหลนทันกับทันตัวไปเถอะ
อืม โทษฐานนะที่ขึ้นต้นไม้
อืม เนี่ย
ขึ้นมักซีดา
เออ
ไปลักอ้อยเพิ่น
เออ
โทษฐานเนี่ยน่ะ
เออ
ที่พ่อแม่ตีน่ะ ไปหาเล่นน้ำมูแล้ว บ่ไปหางัวหาควาย
เออ
เนี่ย
ไว้กินเขาว
ควายกินเขา
<laughs>
ขาจะเล่น
เออ
อืม
ควายเสียก็มีบางเที่ยเออ
ควายเสีย อันนี้เป็นประจำ
เออหาแต่เล่นไหลอะ
อืม
ส่วนมากสมควายหลายๆบ่ค่อยเสียดอก
บ่
มันเสียสมควายอั่นไปเลี้ยงน้ำเขาน่ะ
เจ็ดโตแปดโตนี่แหละอยากหนีอ่ะ
เออเออ เออ
ควายเถิกน้อยขอรอแค่แลแล่นหนี
มันไปเห็นฝูงใหญ่มันก็ไปน้ำเขาอันตัว
ไป
เสียอันตัวมัน
ไป ยายอุ้ยแล้วควายเราออกลูกของวันจ้ะตัวนึง
อืมเห็นเราลงเฟซอยู่
ลูกบักหงขาว
เห็นเราลงเฟซงามอยู่
ลูกบักหงขาว โอ้กูทับบักหงขาว กูก็ได้บักหงขาวแล้วแล้วอ่ะ
เออ
แต่ข่อยทับบักกันยกขาวบักกัน ไข่หมูขาวข่อยก็ได้บักไข่หมูขาวก็ไม่ตัวแม่จากเตี้ย
เออ
น้องมันก็เป็นตัวบูจริงว่าจะทับแก้มือ
<laughs>
บ่เป็นบ่ทา ที่ทับอีกคือเขาขึ้นมาอีกก็ที่ทับอีกคือเขาเนี่ยมันมักเนาะ
เออตัวผู้ก็ดีกันนั่นละ
กูก็ดี
เอาไว้เอาไว้ปล่อย
กูก็ขายเนาะ
อืม
กูแม่ก็ขาย
เออ เอาเมื่อนี้ก็จบคลิปอยู่ต้นบกนี่ละ พี่น้อง หาอีกบ่ ลูกก็บ่กินเมียก็บ่กินแต่
บ่
โอ้ย
บ่ต้องให้มันกิน
เออ
กินเอง
ต้องฝึกแบบน้อยๆ
<laughs> โอ้ยบักน้อยๆก็สิหูหยังบ่เนาะ
<laughs> ทายาทไอ้อ้วนควายดอนเออ
กินเอง บ่เกี่ยวกันดอก
เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้พ่อวัดกับ ไอ้อ้วนควายดอนก็จะลาพี่ลาน้อง ใต้ต้นบกพี่น้อง ไอ้อ้วน ลาท่านผู้ชมนะ
ครับผม <laughs> สวัสดีท่านบ่ายครับผม
ครับผม
<laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ
พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้พ่อวัดกับไอ้อ้วนควายดอนก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
คัรับ
บ ไปกลับบ้านเฮาไอ้อ้วน